โอเคครับเพื่อนๆที่ได้เครื่อง MIG 270N ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังก์ชันหน้าตู้นะครับว่ามันปรับอะไรบ้างนะ โดยรวมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ก็เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเลือกขนาดลวดนะครับ ลวดที่แถมมาเป็น 1.0 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมันจะปรับฟังก์ชันทางซ้าย ตัวนี้เป็นโวลต์นะครับ adjust โวลต์เรายังไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวตั้งให้เป็น 00 ไว้ก่อนนะครับ ตัวถัดมาทางขวาเป็นปุ่มไล่ลวดครับ ถ้ากดค้างปุ๊บนะมอเตอร์มันจะทำงานแล้วก็ปั่นลวดออกมานะครับ อันนี้มันจะถอดออกแบบมาจากฟังก์ชันของรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปรับไฟนะครับ ปรับทางด้านขวาตัวนี้ ด้านขวานี่คือแอมป์นะครับ แล้วก็เป็นความเร็วลวดไปในตัวเดียวกันเลยนะครับ ปุ่มนี้สามารถกดเลือกฟังก์ชันด้านล่างนี้ได้นะครับ 4 ปุ่มนี้กดแบบนี้ครับนะอันนี้เชื่อม auto นะครับ Synergic นะปรับแอมป์แล้วตัวโวลต์มันจะวิ่งตามนะครับ ตัวนี้เป็น manual นะครับ manual เนี่ยมันจะมาเป็นความเร็วลวดนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโวลต์นะครับ เวลาเราปรับเนี่ยเราต้องลองเชื่อม เราถึงจะรู้ว่าควรจะปรับประมาณไหนนะครับตัวนี้เป็นเชื่อมทูบนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นฟังก์ชัน Lift Stick นะครับ ใครสงสัยว่าเป็นยังไงลอง search คำว่า Lift Stick นะครับ ดูนะ ตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันไม่มีสวิตช์กดโอเค เดี๋ยวเราไปว่ากันที่ในส่วนของฟังก์ชันที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ Synergic นะครับ เราตั้งค่าลวดไว้ 1.0 นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว voltage เนี่ยเราให้ setting ไปเป็นค่าโรงงานก็คือ 00 นะครับ ส่วนฝั่งนี้มันเป็นแอมป์และเป็นความเร็วลวดไปในตัวนะครับ มันจะเปิดได้สูงสุดอยู่ที่ 120 แอมป์นะ วิธีการเชื่อมของลวด 1.0 เนี่ยนะครับ เครื่องเนี่ยมันทำออกแบบมาให้สามารถลากแนวเชื่อมได้แบบยาวๆนะ สมมุติว่าผมเปิดไฟไปที่ 40 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กกล่อง 0.8 มิลนะ เดี๋ยวผมลองไฟที่ 40 แอมป์ให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูนะ ตัวนี้ไฟ 40 แอมป์นะครับ มันสามารถลากยาวแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วตัวสะเก็ดของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นฝุ่นๆ แต่ผมจะมาให้ดูเวลาที่เรากดหัวเชื่อมนะครับ ไฟของ 40 แอมป์เนี่ยนะ เวลาเรากดแต้มนะครับไอตัวลวดเนี่ยมันจะไหลออกมาช้านะครับ เขาออกแบบมาให้เราลากได้นะ แต่เวลาเราเชื่อมกันจริงๆเนี่ยเราชอบกดแต้มนะครับ ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องปรับไฟตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะเชื่อมแต้มเดี๋ยวเรามาลองที่ไฟที่ 60 นะครับนะนี่ผมปรับอยู่ปุ่มเดียวนะ เวลาที่เรากดสวิตช์นะครับลวดมันจะออกมาเร็วกว่า นี่มันจะมีความไวกว่านะครับ อันนี้เนื่องจากงานผมค่อนข้างบางมากนะครับ 0.8 มิลเองนะ เราจะใช้วิธีการเชื่อมแต้มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นงานที่เชื่อมเสร็จนะครับ เนื่องจากมันค่อนข้างบางมากทุกคน มันต้องมีเทคนิคในการเชื่อมนิดนึง เวลาที่เราเชื่อม งานบางมากๆ เราจะไม่ยิงไปตรงกลาง ในทันทีนะครับ เราจะยิงจากแผ่นล่างแล้วตวัดขึ้นด้านบน นะ ผมจะยิงอยู่ในท่านี้ ผมจะเอาลวดจ่อที่ด้านเหล็กตัวนอนนะครับ กดแช่แล้วก็ตวัดขึ้นไปด้านบนนะครับ กดแช่แล้วก็ตวัดขึ้นด้านบน แช่ตวัดขึ้นด้านบนถ้าเรายิงตรงนี้นะครับ ตรงกลางอย่างเดียวมันจะทะลุนะครับ เพราะว่าบางทีเหล็กมันไม่ชนกันนะครับ มันไม่ชิดกันเนี่ยมันเผยอมันบางเนี่ยมันงอมันบุบอย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะทะลุได้นะ ลวด 1.0 เนี่ย character ของมันก็คือมันจะไหลช้า นะครับ เพราะว่าเนื้อมันเยอะมันจะไหลช้า แต่ถ้าเราปรับเป็น 0.8 เนี่ย นะ 0.8 เนี่ยลวดจะไหลเร็วนะครับ เราสามารถดูความหนาตรงนี้ได้เลย ถ้าเราใช้ลวด 0.8 แต่ถ้าเราใช้ 1.0 เนี่ย เราจะต้องลองดูนะครับ ลองดูว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูงานหนาบ้างครับ สัก 4 มิลนะครับ 4 มิลเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองปรับไฟตรงนี้นะครับ ไปที่ สัก 80 ดูก่อน นะครับ เดี๋ยวเราลองเชื่อมดูก่อน จริงๆงานแบบนี้เราจะต้องขัดทำความสะอาดให้สนิมมันออกให้เรียบร้อยนะครับ แต่อันนี้ผมขอ แค่ขัดเปิดผิวนิดนึงพอโอเคเดี๋ยวเรามาลองแท็กดูนะครับว่าไฟ 80 เนี่ยมันได้หรือยังนะ เนี่ยลักษณะของแผลมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับความรู้สึกของผมนะ คือ มันก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าไฟมันเบาไปหน่อยนึงมันได้แต่ว่าไฟมันเบาไปหน่อยนึงเราแช่อยู่กับที่นานเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเพิ่มอีกนะครับ ที่80นะครับแต่ผมก็จะเพิ่มไปสัก90นะครับตรงนี้เป็นไฟ90โอเคอันนี้เป็นไฟ90นะครับผมรู้สึกว่าโอเคเนี่ย90เนี่ยเรากำลังเชื่อมง่ายก็คือ เราจะอยู่จ่ออยู่กับที่เนี่ยไม่นานมากนะครับเนื้อมันเต็มเร็วแล้วเราก็ไปเลยเนี่ยประมาณไฟ90เนี่ยกำลังดีครับ เดี๋ยวเราลองปรับไฟ100แล้วกัน เดี๋ยวปรับไฟไปสัก100นะครับเอาเป็น100 120เลยเอาแม็กเลย แล้วดูไฟ120ไฟ120นี่รู้สึกว่ามันแรงมากครับ สังเกตง่ายๆก็คือ เดี๋ยวดูนะ ปัญหาของการเชื่อมไฟแรงมากๆนะครับเหมือนแนวเชื่อมมันจะระเบิดนะครับ เนี่ยมันจะมีพวกตามดเนี่ยรูพุนเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเห็นชัดเลยนะครับ ถ้าไฟพอดีพอดีเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี นะครับแต่อันเนี้ยเนี่ยมันจะเริ่มเห็นละ เนี่ยไฟแรงเกินนะครับ ดังนั้นก็ เอาไปเลือกใช้ดูนะครับว่าเราจะปรับไฟประมาณไหนนะตัวนี้ ต้องลองกับงานนะครับลองกับงานจริงนะครับ